ไอ้เหี้ยกู
ว่าเหี้ยเลยเอ้ยเรือหมดก็เร็วเลยชิบหายแล้วดิบาแล้ว เอ้ยไม่ทัน
เนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวนี้เหรอว่าตัวนี้เหรอ
เฮ้ยเวลาเขาเร็วเลยชิบหายเร็วชิบหายเลย
คือว่าตัวนี้ ว่าแต่ไกลรูปเฮ้ยเราวาดเสร็จแล้วห้ามบอกนะว่าเป็นรูปใครใช่ปะ
เออเดี๋ยวเขาจะมันมีเฉลยอยู่อะ
ห้ามบอก เออใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเฉลยอะห้ามบอกว่าเป็นรูปใคร
มันโคตรเร็วเลย แต่แล้วไอ้เหี้ยมาแค่นี้ผมไม่ทัน
พี่เดี๋ยวเราปรับใหม่
ไม่เสร็จเลย โอ้
อ้าวไอ้บะใครอะเอไบเหรอ
เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ เริ่มเลยนะ
กดเลย
อ่า
มา
ไอ้เหี้ยนี่อะไร
เอ็งดูเราตั้งกระลันดิ
อืม
เอ็งดูเราตั้งกระลัน
ไอ้เหี้ยเลย เราไม่ทันอะ
หลังจากนั้นก็จะแบบอู้ มาต่อไป
ต่อไปต่อเลย
เราไม่ได้ของพี่เองไม่คิว
เฮ้ย เนี่ยมาคุยกับดาวเลย
เราไม่ได้ของพี่ เราได้ของมึงไอ้คิว
ไอ้คิดว่าเกีย
อี
ไอ้ขี้ก้างเนี่ย
อืม
เฮ้ยอะไรขึ้นวะ
โอ้ อืม
นี่ไม่เคยคิวเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้คิวดูของมึงนะคิว
อันนี้บังจอเหี้ย
อี
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เอา เอาแค่ฟองเดียวก็พอ
เฮ้ยนี่มันขึ้นจอ
พี่
เหี้ยอะไร
ฮะ
เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นโหมดอื่นกันเล่นโหมดอื่น
อะไรวะเดี๋ยวอันนี้มันขึ้นจอ
เดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อนนะเริ่มใหม่
เหี้ย back ดิ back ดิ
นี่กูเกลียดโฆษณา
back นี่ต้องกลับก่อนกลับก่อน เดี๋ยวพี่ไปดู YouTube ก่อนว่าเขาว่าไง พี่เห็นยูทูบเบอร์เขาค่อยไม่รู้เขาใช้เอาอะไรวาดนะมันวาดอย่างสวยเลย
อ่ะ อีคิวแล้วส่งลิงก์ไปแล้วส่งลิงก์
ฮะ
Gartic Phone ให้แล้ว ของพี่กดได้พี่กดได้
อ๋อเหมือนเดิมเหรอ
กระติก
กดลิงก์เหมือนเดิมลิงก์ใหม่
เดี๋ยวพี่เอาเปิดออกก่อนมันบังจอ
แต่คราวนี้เล่นโหมดแอนิเมชันนะว่ามันช้ากว่า
เป็นมาไทยดิเป็นมาไทยดิเองอ่ะ
ไม่
ไม่
โอ้โห
เล่นหมด
เป็นไงวะ
โฆษณา
วาดรูปของใครของมันเลยเล่นหมดนั้นอ่ะ
อย่าเป็นงานโฆษณามันขึ้นใจเย็น
Legendary ships from across Central and South America have arrived in World of Warships.
กดทำได้แล้ว ของใครมีไม่กดข้าม วะ
Play for free.
หนูอะไร
อีคิวดูโฆษณา
เอออะไรวะ
เดี๋ยวเลือกให้
เอาอันแรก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 
เอาหมดแอนิเมชัน แอนิเมชัน
ไม่อันแรก
เอ้ยอะไรเอ้ยอะไรมันเขียนว่ามันเขียน
ไม่อันแรก อันแรกมันไม่ค่อยถูกมันวาดมันเลยไม่ค่อย
อะไร
อันแรกแหละ
มันคือมันให้เราเขียนโจทย์ว่ามันจะให้เราเขียนโจทย์เบิ้ม ให้เราเขียนโจทย์เปิ้ลให้เราให้มันวาดเว้ยถ้าได้ของใครอ่ะ
No The basis of it all white and down Automatically until you reach the
โอ้โห เฮ้ย
last turn
พี่ก็บอกพี่อธิบายไปแล้วอะ
อะไร อ่านอยู่อ่านอยู่แปลเป็น
เออเขียนว่าอะไรวะ นี่ดีกว่าพี่ดูแล้ว ไม่แปลทางไม่ได้ พี่บอกเลยไม่รู้ว่าใครได้ของพี่มันโคตรเจ๋งอะ อ่ะได้ละพี่ได้ละ
ใครจะได้ถูก เออเขียนให้คิวมันอ่านออกด้วยเผื่อไอคิวมันได้ของพี่
เออ บอกเลยคำนี้ไอคิวรักไอไม่ใช่ไอคิวได้ของพี่เนี่ย
ไอ้คำนี้คือรู้
เฮ้ย
รู้ อันนี้ของไออันนี้ของไอคิวแน่นอนอันนี้ของไอคิวแน่นอนนี่อ่ะ
รักตู่ รักตู่
ใครได้วะเหี้ย
ห้ามบอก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 ว่าได้ของใคร
ไอคิวแม่งโคตรเกรียนเลย
มามาแบบ มาแบบเป็นควาย
เออเหี้ย ใครเอาชื่อคิวมาใส่วะเหี้ยโคตรเชียเลย
ไม่มี
แอบขำเลย
เขาก็เลย ไอ้ของไอคิวแน่นอนแบบไม่ชอบเกลียดแบบนี้เว้ย
เกลียดอะไรวะ
ห้ามห้ามบอกห้ามบอก ห้ามบอกว่าห้ามบอกว่าเออว่าได้อะไรแล้วก็ห้ามบอกว่าเป็นของใครนะ
ไอ้เหี้ยใครเอาชื่อคิวมาใส่แล้วแม่งใครเขียนสระอะไรเหี้ยเต็มตัวหมดเลยเขียน
เออดู เอางี้ล่ะบอกได้ว่าได้อะไรแต่ห้ามบอกว่าเป็นของใครผมได้แบบเป็นผลไม้
อืม พี่ได้ของใครไม่รู้ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลย
อ๋อ
กูรู้เลย ไม่ได้กู
เวลาแม่งเลยครึ่งแล้วอะ
ไอคิวก็รู้เลยว่าได้ของใครไอคิวรู้เลยว่าของใคร แต่ของพี่เองเรารู้เลยว่าพี่เองได้ของใคร
เดี๋ยวว่ายังไงวะ
พี่วาดหน้ามาเลย
เชี่ยว่าเชี่ยเลย บอกเลยบอกเลยเจ๋งมากเลยภาพนี้
เองต้องชื่นชมพี่เอง
ไม่ไหวแล้วพี่ขำจริงบ้านเองขำเอง เชี่ยเลยพี่บอกดิ
หา
อ่ะพี่เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
ไอ้กูแล้ว
เออหนูยังไม่เสร็จเลย
พี่เสร็จแล้ว โคตรเชี่ยเลยว่าภาพเดียวโคตรเชี่ยเลยพี่บอกเลยคิวพี่วาดสวยมากเลย
หนูก็สวยมาก
ชื่อแม็กเกมอะไรวะ
วาดลุงด้วยหนูวาดลุง
เฮ้ยพี่ไม่รู้นะพี่ไม่ได้เขียนนะเดี๋ยวก่อนพี่จะไม่บอกใครเขียนนะ
ไอคิวไม่ว่าเป็นลุงกูเริ่มแบบ
ไอคิวมันคิวมันรู้มันคืออะไรคิวมันรู้
เสียไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยเออ
โอ้โห
เออ
<laughs> อะไรวะ
อะไรเนี่ย
ของใครวะ
ตอนลูก
อ๋อคิวพอเราวาดเสร็จแล้วเราต้องทายด้วยว่าไอ้รูปนี้คือเขียนว่าอะไร
ซี ซีซี
โคตรเหี้ยเลย
อ๋อมันจะเขียนว่าให้รูปนี้มันเป็นชื่ออะไรทีไม่เขียน ไม่เขียน เขียนตอบอะไรเขียนตอบอะไร แต่เราจะละ โอเค
อ่าเสร็จแล้วดูเรื่องเราจะได้ของใครอ่ะตอบมาดิ
ไม่ถูกไม่ถูก ต้องเดาด้วยต้องเดาด้วยมา
พี่ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยคิวมีอะไรต้องเป้าอ่ะคิว เยี่ยเลย
ก็เขียนชื่อ เดา
สี่สี่ มาแล้ว คิวเป็นเซนเซอร์หน่อยอ่ะคิวพี่อัดคลิปอยู่คิว เซนเซอร์หน่อยดิ เยี่ยเลยดิ บอกฟูดเลยคิว
ไม่ผลไม้
อ่าคิวน่ะผลไม้คือผลไม้ไอ้สีเหลืองๆนะเห็นไหม
อันนี้มันโทรศัพท์ไป
ไม่ผลไม้ไอ้คิวไหนเห็นไหมมุมขวามุมขวาบนอ่ะ เลยอ่ะ
ต่อเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เบเกอร์ เออน่าจะหาเรื่องหมดฮะ
เอาแบบวาดรูปต่อเอาแบบวาดรูปต่อวาดรูปต่อ
โอเค
รูป
ใครได้เขียนดีๆนะ
อ่า
อันนี้จบเดี๋ยวปิดคอมกันนะมันเที่ยงแล้ว
วาดรูปต่อไปเอาแบบวาดรูปต่อไป
เออ
ไม่เอาวาดรูปต่อ
ตอนนี้จบแล้วปิดคอมกันนะ
เอาวาดรูปต่อไม่เอาแบบนี้
ก็ว่ารูปเลยว่าเอาเขียนด้วยเขียนว่าเขียนดีๆเขียนดีๆเอาดีเลย
โอเคได้จะไปครับ มาพี่ได้คำตอบแล้ว คำถามแต่คนนี้ไม่ยังหาเลย อ่ะจริงมันต้องเล่นหลายคนให้คิวมันถึงฮามันถึงสนุกเนี่ย ไม่ต้องถามว่าไม่ต้องแปลกใจเสียงอะไรวะเดี๋ยว พี่เปิดคอมมาเลย
จะอัดคลิปนั่นก็คือ ผมขี้เกียจตัดต่อเฉยตัดต่อ หืม
เหี้ยอะไรเนี่ยใครวะเหี้ยอะไร
ไม่พูดแบบนั้นมัน พี่พูดมาแล้วพี่ได้อะไรแต่ห้ามบอกว่าเป็นของใครแต่
เออ
พี่ได้อะไรผมได้ตู้แปดอะไรไม่รู้อ่ะ
เอ้ยพี่ต้องเซ็นเซอร์หน้าเขาด้วยนะเนี่ยไม่ไหววะ
เฮ้ยกูละ พี่พูดเลยพี่ได้อะไร
เดี๋ยวพี่ต้องเซ็นเซอร์หน้าเขา
เดี๋ยว ผมเซ็นเซอร์ให้พี่บอกก่อนว่าพี่ได้อะไร
ไอ้คิวนี้แม่ง พี่ว่าต้นคิวแน่อะพี่ว่าไม่ใครไม่ก็ใครใคร
พี่บอกก่อนว่าพี่ได้อะไรเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
ใครใครใครเล่นการเมืองให้ ใครเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเค โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ช่องพี่จะบินเนี่ย
ได้เดี๋ยวผมจะเอาไปลงช่องผมด้วยแล้วก็จะ หายไปเลย เออพี่เดี๋ยวผมปิดคอมเสร็จเดี๋ยวตอนบ่ายมาอัดคลิปต่อนะแต่ผมเป็นคนอ่านนะต่อไปอ่ะ จะเอาไปลงช่อง500
อืม
sub ยังวะจะทำ Q&A
ซับยังไม่ถึงเท่าไหร่เลย
เสร็จละ
ซับยังถึงไหน
วาดแค่หน้าไป วาดหน้าไปสีผิวเหมือนของจริงเลย
เอ้ยขามยาวอ่ะอันนี้ไม่เอา ใครแม่งเขียนไว้โคตรเคี้ยเลยสัสช่องพี่บินมาดี งั้นเราพวกจากเขาก็ต้องเขียนอย่างนี้แหละ ไม่บินก็ไม่บินไม่ก็เรา
รู้เลยของใคร พี่อย่าพูดงั้นดิพี่ รู้
พี่ไม่รู้เลขของใครไม่รู้ไม่อย่างเคี้ยเลย
ผมรู้ว่าพี่เรื่องของใครอย่างเราเฉยๆพี่ แต่เรื่องผมก็ไม่รู้กันว่าเรื่องของใคร
เออ เป็นคำที่พี่ดีมากเลยพี่สายเขียนคำตอบให้ อ่ะ
เหี้ย พี่นะ
ชอบเลย
เรียกข่าวแล้วไม่ไหวแล้วพี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้วคิด พี่บอกกันเลยว่าแม่ง เป็นไร เหี้ยอะไรเนี่ย ใครวะเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยจะมันจมูกเป็นเลขแปลกวะเหี้ยโคตรเชี่ยเลย
ทำใจก่อนเก็บขำไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งขำนะทุกคนจะเริ่มมานะ
อืมอืม
หนึ่งสอง
ว่า
เรื่องที่คิวไม่เขียน
ตัว
กูว่าไอ้เขียนอะไรไอ้ตูเป็ด เฮ้ยคิวไม่เขียนตูเป็ดเนี่ย แม่คิวมึงเขียนว่า พี่ด่าตัวเองเหรอพี่
สีผิวเหมือนชีวิตจริงเลยนะเนี่ยสีผิวไอ้ไปอะเหมือนชีวิตจริง
กูจะว่าคนอ้วนหน่อยเขียนชื่อ
พี่จะบอกไว้เลยโคตรเชี่ยเลย
เฮ้ยมันเขียนว่าแปดเนี่ย ไม่รู้พี่เขียนไม่รู้อย่างเดียว ไปแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แต่ตอน